นี้มาพบกับติมตัง family นะคะ วันนี้น้องตังเล่นคุณหมอกับน้องหมีค่ะ น้องหมีเป็นอะไรมาคะ
ปวดท้อง
ปวดท้องนะคะ คุณหมอตรวจดูอาการเลยค่ะ ว่ามันจะเป็นยังไงมั่งนะ
หัวใจกระดิก
หัวใจกระดิก โอเคค่ะ แล้วต่อไปเราจะทำอะไรให้ดีคะ อะไรคะนั่น
เคดา
ฉีดยา
ก็แม่ไม่อยู่เลย
พ่อแม่ไม่อยู่พ่อแม่ไปไหนนะคะ
แม่ไปทำงาน
แม่ไปทำงาน
เออก็เลยแล้วคนเลย
กระโดดรถชน โอเค
โอ้โหหลังน้ำปลาไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วปลานี่ไม่อยู่แล้ว
<laughs>
ไปกินแม่หาย
อ่าฉีดเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ ให้นอนพักผ่อนไหมคะ โอ้โห ฉีดสองข้าง
ก็ก็เลยแล้วพอของสองข้าง
<laughs> เนี่ย ฉีดขาด้วยนะคะ เอา โอ้โห ฉีดขาหมดแล้วสี่จุด แล้วต่อไปทำอะไรอีกคะ ฉีดท้องด้วย
ก็มีพวกของ
ปวดท้องเยอะนะคะ เราจะนอนรอดูอาการเหรอคะ อันนั้นป้อนน้ำเหรอคะ
หมดแล้ว
แล้วเราจะตรวจอะไรอีก ไม่มี
ชื่อเบียร์
เขาก็รักษาคิวเลย
ทำอะไร
หมีไม่สบายค่ะบอกเลย
ยูทูบเหรอ เอา
หมีหายดีหรือยังคะ
ยังไง
ยังเลย
แม่บอกว่าแม่บอกว่าหาผู้หมอก่อน
หาคุณหมอก่อน แล้วต่อไปจะดูอาการอะไรดีคะ
หนีปวดท้อง
โอ๊ยคือ
อะไรนะคะ ทำฟันหมี <laughs> เอาเอาอันนั้นมันจมูก
ไม่ค่อยน้องมันเลอะน้องมันเลอะหน่อย
หนอนมันเยอะ โอ้โห ไปกินอะไรมาหนอนเยอะ
ก็คืออมนี้
กินอมยิ้ม
ก็มันแข็งเลย
ไง อันนั้นคืออะไรคะ คืออะไรคะ
ที่ของฟัง
ที่ถอนฟัน
หมูไปนะ
อืม อืม เสร็จเรียบร้อย
ไอ้จี้
อืม
ไอ้จี้ค่ะ
ค่ะ
ล้างขี้ค่ะ อ่า เออนี่ เราอะค่ะ
อืม
อันนี้ต้องกินแบบนี้ เพราะเราไม่เป็นไร อืม
โอเค เรียบร้อยฟันสะอาด
ไม่
น้องหมีหายดีแล้วนะคะท่านผู้ชม
ไม่ค่อยไม่ค่อย
ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
ไม่ค่อย
อะไรคะ
เรา ขอหน่อมาเด้อ
หนอนมันเยอะ
ก็กินหนอ
อ๋อ
ก็เลยเป็นแบบนี้
เนี่ย
เออ
เอาบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน
อุ้ยเราไม่ได้แบ่งฟันเลย
อ่ะแปรงฟันก่อนค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ แปรงฟันก่อนนะคะ
ต้องแบ่งนี้เลย
เสร็จหรือยังคะ
แบ่งเลย
ยังเลยเหรอคะ อ่า ให้ท่านผู้ชมดูการแปรงฟันของน้องตังนะคะ ฟอฟันอะไร ฟอฟันสะอาดจังไง โอ้โห ตั้งใจแปรงฟันมากเลยท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อย
ไม่ค่อย
ฮะ
หนอมันเร็วมาก
เนี่ย
มันเร็ว
อันนั้นจะกำจัดหนอนเหรอคะ เสร็จหรือยังคะ ดูน้องหมีนอนนิ่งเลยนะคะ น้องหมีกำลังนอนรักษาตัวอยู่นะคะ น้องตังก็กำลังแปรงฟันนะคะ เอาหนอนออกจากฟันนะคะ เพราะว่าไปกินอะไรมาถึงได้เป็นหนอน
ก็กิน
ฮะ ไปกินอะไรมา
ไม่หนอ
เอามาให้ดูหน่อยเร็ว สะอาดยัง โอเค สะอาดเอี่ยมอ่อง
ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเลย
เนี่ย เอาบ๊ายบายก่อนเร็ว บ๊ายบาย ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้น้องตังด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บ